สวัสดีค่ะ ทำกินเองที่บ้าน Zap นะคะ วันนี้เราจะมาทำเมนูมะม่วงแช่อิ่มสามรสค่ะ
เรามาเตรียมวัตถุดิบกันก่อนนะคะ มีน้ำเปล่า1 ลิตร เกลือ 100 กรัม มะม่วง 1 กิโลค่ะ
นำมะม่วงมาปอกเปลือกออกให้เรียบร้อย สำหรับวันนี้เราใช้แก้วขมิ้นนะคะ สีจะได้ออกมาเหลืองสวยน่ากิน เมื่อปอกเปลือกเสร็จแล้วก็นำมาล้างน้ำออกเพื่อให้หมดยางค่ะ
นำมาหั่นให้เป็นชิ้นขนาดพอสวยงาม เสร็จแล้วนำไปเรียงใส่โหลดองค่ะ เรามาเตรียมน้ำดองกันค่ะ นำเกลือกับน้ำที่เราเตรียมไว้ คนให้ละลาย
เมื่อเกลือละลายดีแล้วก็นำมาเทใส่โหลดองนะคะ ก็กดให้จมนะคะ ปิดฝา ใช้เวลาดองทั้งหมด 2 คืนค่ะ
แล้วก็ปิด วันแล้วนะเดี๋ยวเราจะมาเท
เมื่อครบ 2 คืนแล้วก็นำมาเทน้ำออก แล้วล้างน้ำอีก 2-3 น้ำ เพื่อลดความเค็มค่ะ
ล้างเสร็จแล้วนำมาพักไว้ให้สะเด็ดน้ำนะคะ เตรียมน้ำปูนใสประมาณลิตรครึ่งค่ะ
เตรียมไว้เพื่อจะแช่น้ำปูนใส แล้วก็เราก็จะมาเทใส่น้ำปูนใส เอาน้ำปูนใสมาแช่เนาะ จะใช้เวลาแช่
แช่น้ำปูนใสไว้ 2 ชั่วโมงนะคะ ในระหว่างนี้เราจะมาเตรียมน้ำเชื่อมกันค่ะ ใช้น้ำตาลทราย 500 กรัม และน้ำเปล่า 500 ml ค่ะ
ตั้งไฟให้น้ำเชื่อมของเราเดือดสักพัก แล้วปิดไฟนะคะ พักไว้ให้เย็น แช่น้ำปูนใสครบ2 ชั่วโมงแล้วนำมาเทออก แล้วล้างด้วยน้ำสะอาดอีก1 ครั้งค่ะ ล้างน้ำสะอาดเสร็จแล้วพักให้สะเด็ดน้ำนะคะ แล้วนำมะม่วงกลับไปเรียงใส่โหล
ใส่เลย โอเค ก็เดี๋ยวน้ำ เชื่อม เย็นเนาะเราก็จะนำมาเทใส่
ตอนนี้น้ำเชื่อมของเราก็เย็นแล้วนะคะ นำมาเทใส่โหลเพื่อทำการแช่อิ่ม ก็กดให้จมเหมือนเดิมนะคะ จากนั้นเราจะแช่อิ่มไว้1 คืนค่ะ
แล้วก็จะปิดฝาแล้วก็ เก็บไว้ค่ะ
เมื่อครบ1 คืนเราก็จะได้มะม่วงแช่อิ่มที่มีรสชาติเปรี้ยวหวานเค็มกรอบอร่อยค่ะ
ขอบคุณสำหรับการรับชมและพบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ